สวัสดีครับพี่น้องปล่องปลายสุขหูสุข,ขนสส้นมื้อนี้แกงน้อไใหม้ครับผมต้มจ,ออจืดน้องใหม้ใส่กระดูกหมูบ่มี่จะเอ่อเม็ดเอานะเม็ดอียังวะเม,ม,ม,ม็ดสีแ,งแดงๆเนี่ยพี่ก็จะใส่ต้มจืดห่ต้มน้อไใหม้บ่ใส่ก็ไ,ได้ น้องก็ใชาก็ได้ครับผมนี่ต้มจืดน้องไม้น้องไม้ที่แพร่ว่าฝานแล้วตุ่มเพิ่มตุ่มกระดูกไขมันกลมกลมก่อนพี่น้องใส่ข้าวนอไปก่อนนึงแล้วก็ใส่เกลือนี่ละกระดูกกระดูกกิลีได้พี่น้องกระดูกกระดูกเราจะนาซุปมันสีทอดไข่กินครับต้มจืดกระดูกหมูจ ครับผมสีตอดไข่หออหม,อม้วก็ตน้ำพริกกะปิเนาะตาแล้วบอกตามแล้วมีครับผมเดี๋ยวจะไปกินเขาน้ำกันครับตามพริกกะปิเลยบักแข้งกระโบมี่ก็ได้ใส่บักเขียเร็มเนาเข้มข้นเข้มข้นเลยอโอเคเดี๋ยวไปกินเขาน้ำกันเดี๋ยวทอดไข่เนาะพี่นอ้องทอดไข่กับต้มจืดกับน้ำพริกกะปิปว้เขากันขนาดแล้ว อะกินขอน้ำกันครับทอดไก่เจียวสองใบ ไข่เคียวหอมจ้าทุกคนพี่พี่<จ><บ>เมนูง่ายง่ายักต้นหอมไม่มีก็จะบักชี มีแต่ผักชีก็เลยใส่แต่ผักชีครับผม,มกินกับข้าวสวยร้อนๆเป็นอะไรที่อร่อยมากมเดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกันครับสวัสดีค่ะหนูจะมากินข้าวหนูก,กินข้าวยังลูกยังอพูดดีๆ แม่ตอนพป้ไปแล้วมัใช่เหรอนะจะกินอีกเหรอจะอ้ะกินก็กินอุ้ยเบบี้ติดอะไรแกแกดิแกแกโอ้ไข่ไข่โอเคไข่เออไข่ไข่เดียวกับเซ้าไปดูปดู<อ> ไปกินข้าวกันไม่อ้าดูนี่ดูอะไรอู้หูเล่นมายากล,ลเดี๋ยวหนูจะมายากลอะไรให้ดูจ้าแล้วก็ฟ้าแล้วก็ชิบชิบมีหลายสีด้วยนะคะค่ะเดี๋ยวนมายากลอะไรให้ดูหายเป็นตกหายยังวู้เก่งมากไปกินข้าวอ่ะ

มามากินเขาด้วยกันพี่ดองแล้วก็วิ่งตามเขาเลยไม่ต้องไปวิ่งตามเขาค่ะมาพี่น้องใครเจียวเอ้าเสียงมันคือเขาสวัสดีจ้าพี่ดองน้องเห็นนหมพี่น้องสวัสดีค่ะพี่น้องมากินเขาด้วยกันเนอะจ้าจ้า ทำได้ทำได้ตุ่มถ้าวิ่งอันนี้เราก็ขึ้นไปเลยนะต้มเกลือต้มเกลือจ้าจ้านี่หนึ่งแล้ววิ่งขึ้นไปแล้วหนูหนูก็อยากกานพอเที่ยวกับพี่นี่เนาตทำเองบ่มีบักบ่มีบักเที่ยงข้างในจะใส่บักเขียบเบาหน่อย แก่แก่ออกไหมแสบป่ะแสบก็แก่วางไม่หมอนวางไม่ตรงหมอนืมแก่ทำไมทอะไนจน๋มจิ๋มอยป่ะ Tôi vẫn cầm đi Khai kiểu, khai kiểu Khay kiểu Quạt khoa, khoa Nhưng nhìn งงแรงกินเขาแล้วมี่น้กินตะเวนปั่นมิโนจะไฟดำว่าไมมกินกับเพี่องเรือเปล

ค่<ฮ>เป็นยังเป็นยังที่แซ่บมากพี่น้อง กินข้าวจะเจ๊ามันจะกลายเป็นหมูเหรออืมสอนจะดูกดูกมาสอนขอ,อ,อ้ยปึ๊บไม่ไดจุกจันทร์จะาสอง้อนจะต่ํา ไฟเหรอเสิดไฟเกิไม่เดือไม่ได้ลยกว ออรรนถูกต้องสำเนียงสำเนียงต้องพูดชัดๆสตรอรีโอสตรอเบอร์รี่ e. สีวีวายแอปเปิ้ลายแอปงแอปลสำเนียงต้องให้ได้ลูกถึงหน้าตาถึงหน้าตาเราไม่ได้เจ้อ

ยิ่งหนูหัดพูดเท่าไหร่หนูยิ่งจะเก่งหลักมาเข้าไปทักาทายเลยเฮ้ยโรหน้าตาเราไม่สำคัญแบงคนน่ะย,ย่านจะเขาว่าชอบเยอะ ทำบัว่ามัีเอยูนคือลังบอกภาษาบ้านเขาบอกภาษาจัดลงไปในทะเลทำไมอย่างนั้นในตรงนั้นกลังเาบานเาภาษาบ้านนารักเลยโอ้บเก่งแม่งเรียนภาษาบ้านลงไปไม่ได้มันเป็นภาษาจาระเขงเขาเป็นเาะพลังกลัวพูดไม่ได้ เวลาเสียงดังเวลาพ่อกับแม่คุยกันห้ามพูดแทรกต้องต้องให้พ่อกับแม่พูดจบก่อนแล้วหนูค่อยพูดแม่เราด้อยค่าเราเองแม่แม่แมแม่อย่าลงไปนะปลาฉลามมาเราอย่าด้อยค่าเราแม่อย่าลงไปอย่าดูกตัวเราก็เหมือนกับไปฉลามไปแล้วมีดูมีลุงคนหนึ่ง แกไปธนาคารใส่เสื้อแต่งรองเท้าแต่ธรรมดาใส่เสื้อธนาคารกลัวไหมไม่กลัวหรอทำงานรับจ้างไม่ใช่รับจ้างนะขายฐานขายฐานตัวละยี่สิบอ่ะแกไปธนาคารแกไปแกมีธุระต้องใช้เงินมั้ม ก็เอาดินะ่แกมีธุระใช้เงินแกกาไปทางขอนตั้งแต่รอปภนะตั้งแต่รอปภที่ยืนเฝ้าหน้าธนาคารถ้าคนณแต่ตัวดีนี่เปิดประตูให้สวัสดีครับเชิญเลยครับติดต่อเรื่องอะไรครับแนะนำกฎหมายเล็ได้เลยครับเห็นดูที่ขายถับ แม่จะไม่เปิดประตูให้ปุ่มเลขไม่ไหมคะคนเราอย่ามองกันที่ภายนอกลุงกดเลขไม่ไหมคะลุงลุงเดินไปกดเลขไม่ไหมคะแม่บอกว่าไงคะแม่บอกว่าไงคะกดเลขไม่ไหมได้ลุงเดินไปก็เลย ไม่อยากคุยดนะ้วยเนาะเวลาแต่งตัวไม่มีไม่รู้อยไรเยามากแค่เบิกเงินเ,เ <c oughs> บิกเงินห้าแสนโอ้โหมองคนที่นั่งรอม,มองทั้งแถบเลยโอ้โหขายถาดมนึงตังค์ก็ห้าแสน เงืบอบว่ะากไว้ติอืออย่าดูถูกคนที่ภายนอกหรืออย่าดูถูกคนที่ดูนะทุกคนการแต่งตัว่ะดูนะดูนะทุกคนทุกคนดูนะคน้เต็มตัวดีเป็นนีกับนี้หมดูผมเถอือีกันอือมองไม่เห็นอะไรเลยจิ้มตาหนะมันว่<ต>ไปธนาคารเนี่ย ไม่มีใครไม่มีใครมองกูเลยนะครับทำไมล่ะนาสั่นเขาว่ากูไม่มีเงินมั่งมาสั่นพนักงานก็พนักงานเอ่อรีเซพชั่นอะไรเขาก็ไม่มองกูเลยข้าหนูไปดูเจ้าหน้าที่พนักงานธนาคารน่ะเขาไม่มองกูเลยมาสั่นแล้วมึงไปทำไมกูก็ไปเบิกตังค์นี่แหละ่าสั่นกูโมโหกูเบิกเลย สองล้านว่าทันกะปิดบัญชีเลยว่าทันอ่ะกูมึงเบิกตั้งสองล้านเลยเหรอ่าทันปั๊บเบิกเสร็จกับราคาจากธนาคารเมียด่าวเลยเมียด่าชิบหายเลยไปกับเมียเป็นยังไง่ะเบิกเงินเบิกเบินเออปิดบัญชีเลยเมียได้ด่าอว เงินมีสองพโมโหเขาเขียนเลขศูนย์เีกสามตัวเอาเง<ด>ินมีสองพันได้ไหมที่ได้ยงั้งเ,เบิรแค่ได้สองพันหนตัวเนี <c oughs> ่กระดาตัวมึงเป็นบ้าเหรอเบิร์เงิสองล้านมาสันกู <c oughs> โมโหเพิ่มเลขศูนย์แม่งเลยสามตัวมาทันฮะกรถึงกย เงินมันสองพันเลยว่ะรวยสิร้อยพันเบอร์แสนล้านหกตัวพอดีโมโหสุดเดียวใส่เลขสูนย์ไปสามตัวเจ้าเขาอยู่วะเจ้าหน้าที่ธนาคารเรื่องนี่ยแลนบุญเลยเงินคุณไม่พอนะครับมันมึงเงี้จังเลยไม่ได้เนี่ยเกิดมีสองพันเปเบิร์ ตู้สองล้านเลยเอาว่ากออืมเอาหน้่ยอยนกนอ่าอ้ดีมยวลมาก่ออาดีมากดีามากดีมากดีากากดีากวียากมากดีกดีมากมา ตอนมูกับตอนคน,นบสรัสบไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า